สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจเนาะพี่น้องเนาะกับครอบครัวของคุณบอยศิริชัย ผู้นำหมอลำใจเกินร้อยพ่อใหญ่
อืม
หลายๆคนที่ติดตามก็สิฮู้แล้วสำหรับครอบครัวของคุณบอยศิริชัยเนาะถือว่า
อืม
ขาดร่มโพร่มไทรให้กับลูกเต้านั่นก็คือคุณยายสวย
อืม
เพิ่นได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับพี่น้องซึ่งก็
อืม
คงความเสียใจให้กับบ่ว่าสิเป็นคุณแม่ของคุณบอยศิริชัยแล้วก็ คุณบอยศิริชัย คุณแอนอรดี ทาง Mungkorn Esarn ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งพี่น้องกับการจากไปของคุณยายสวย
อืม
คุณยายของคุณบอยศิริชัยเนาะ
อืม
อ่ะเป็นจังไดพ่อใหญ่
อืม
มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นสัจธรรมของชีวิตเกิดแก่เจ็บ
อืม
หนีบ่มงกงบ่วิดพี่น้อง
อืม
ทุกคนต้องเจอนั่นแหละแต่ว่าพอต่างๆเฮาเจอแล้วเฮ็ดจังใดเฮาจังสิผ่านไปได้ขอส่งกำลังใจไปทางครอบครัวของคุณบอยศิริชัย คุณแอนอรดี
แม่น
ครอบครัวของเพิ่นนำค่ะ
ซึ่งมื้อนี้ว่ากันว่า ทาง ใจเกินร้อยแล้วก็บอยศิริชัยพี่น้องได้มา
ค่ะ
แสดงคอนเสิร์ตงานกาชาด
เป็นงานกาชาดของจังหวัดร้อยเอ็ด
แม่นซึ่งมื้ออื่นก็เป็นงานของคิวของ
นี่ล่ะ
แฟนเพิ่นนั่นก็คือน้องแอนอรดีต่อกันเลย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งบอยศิริชัยและก็ยายสวยนี่ถือว่ามีความผูกพันกันแฮงพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เลยบอยศิริชัยก็อยู่กับยายนี่ล่ะ
ค่ะ
แม่เพิ่นก็ไปทำมาหากิน นั่นล่ะเอาแล้วมื้อนี้ ก็มีหลายๆช่องเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็หลายๆวง
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง
ค่ะ
ก็ นี่ล่ะพี่น้องแห่ส่งกำลังใจให้กับบอยศิริชัย
แห่ส่งกำลังใจ ค่ะ
แล้วหนึ่งในหันพี่น้อง นั่นก็คือบ่ว่าสิเป็นบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งโดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง
ถือว่าเพื่อนพ้องน้องพี่เนาะพี่น้องเนาะในวงการหมอร้องหมอลำวงการศิลปินแล้วก็วงการเมืองนักการเมืองหลายๆท่านเนาะก็ส่งกำลังใจไปทางครอบครัวของคุณบอยศิริชัยหนึ่งในนั้นพี่น้องมีน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงเนี่ยล่ะเพิ่นได้ออกมาโพสต์ในหน้า
อืม
Facebook ส่วนตัวของน้องว่าจังใดลาขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่บอยนำเด้อจ้าลาบ่ได้ไปเองขออนุญาตส่งพวงหรีดร่วมแสดงความอาลัยเด้อจ้า ซึ่งก็เป็นภาพของคุณแม่ของคุณบอยศิริชัยเนาะพี่น้องเนาะยืนแมนค่ะ
คุณแม่แตน อืม
ยืนถ่ายรูปเป็นรูปพวงหรีดแล้วก็ใส่ซื้อด้วยความอาลัยยิ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
หลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งได้ออกมาโพสต์แสดงความเสียใจจังสีแล้ว FC แฟนคลับของน้องกับบ่พลาดที่สิเขามาคอมเมนต์พ่อใหญ่
อืม
หลายๆคนบอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะนี่แหละ
อืม
สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่ว่าสิโพสต์อีหยังจังสี FC แฟนคลับกะเป็นอันนึงอันเดียวกัน
อืม
นั่นล่ะแห่ส่งกำลังใจไปถึงคุณบอยศิริชัย
ถ้าเว้า แล้วระหว่างบอยศิริชัยและกับบอสโจเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นอ้ายเป็นน้อง
ค่ะ
ทุกครั้ง บ่ว่าสิเป็นเปิดฤดูกาล หรือว่า สำคัญ วันสำคัญอิหยังก็ตาม
ค่ะ
สิเห็นได้ว่าทั้งคู่นี่ ไปมาหาสู่ไปให้กำลังใจหรือว่าไป
ค่ะ
ซอยการซอยงานอยู่บ่เศร้าจักเทื่อ
ต่างส่งกำลังใจถึงกันและกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้อีหยังคุณแอนอรดีเนาะภรรยาของคุณบอยศิริชัยก็เป็นนางเอกประจำทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนหนึ่งพี่น้อง
แม่น แม่น
นั่นก็คือบอสโจเพิ่นก็มีการติดต่อมีการพูดคุยกันอยู่บ่เศร้านั่นล่ะมีการส่งกำลังใจบ่ว่าสิเจอกับเรื่องราวอีหยังก็ตามค่ะ
ซึ่งเฮาก็สิมา บอกกำหนดการและกะเรื่องราวเกี่ยวกับงานนี้เนาะพี่น้องเนาะซึ่งทางคุณบอยศิริชัยพี่น้องได้ออกมาโพสต์บน Facebook ส่วนตัว
ค่ะ
ว่าตอนนี้พวงหรีดที่บรรดาพี่ๆน้องๆแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
ส่งไปให้นี่หลายแห่ง
ค่ะ
อาจสิลงรูปลงภาพบ่เบิดจังซี่แล้วอีกสิ่งหนึ่งก็คือตอนนี้ว่ากันว่าพวงหรีดหลาย
อืม ค่ะ
ถ้าคุณบอยบอกว่าถ้าเป็นไปได้
ค่ะ
ขอเป็นพวงหรีดที่มันสามารถนำไปใส่ประโยชน์ต่อได้บ่ เพราะว่าถ้าเป็นดอกไม้จังซี่เดี๋ยวกะแห้งกะเหี่ยวไป
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นพัดลมเอยหรือว่าอันนั้นอันนี้ที่มัน สามารถนำกลับมาใส่ประโยชน์ให้กับวัดกับว่า
เป็นสาธารณประโยชน์เนาะเป็นสาธารณประโยชน์ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะค่ะ
แมน เฮาก็เลยมาบอกให้พี่น้องฟังนี่ล่ะพี่น้อง ว่าเพิ่นแบบนี้ล่ะซึ่งทางบอยศิริชัยก็บอกว่าคุณยายสวยปัฏฐานี่พี่น้อง
ค่ะ
ก็ได้ สิว่าจังใดล่ะ ลมหาย ไปเมื่อวันเสาร์ที่27มกราคมเนาะพี่น้องเนาะเวลา
ค่ะ
4:20 แล้วพิธีการบำเพ็ญกุศลเนาะพี่น้องเนาะ ของคุณยายสวยนี่นะณบ้านพักหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ
บ้านเลขที่ตองหนึ่ง หมู่2บ้านโนนสะแบงตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งงานก็สิเริ่มตั้งแต่วันที่27ถึงวันที่2กุมภาพันธ์
ค่ะ
พี่น้องเวลา 19 นาฬิกาสวดพระอภิธรรมทุกคืน
สวดพระอภิธรรมทุกคืน
แมนแล้ววันที่3กุมภาพันธ์พี่น้องพ.ศ. 2567นี่ละ ก็สิได้ไปสิวางใดละประชุมเพลิงคุณยายสวย เวลา 16 นาฬิกาณเมรุชั่วคราววัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
ค่ะ
สำหรับญาติมิตรหรือว่า ผู้ใดก็ตามที่อยากไปร่วมงานก็ตามนี่แหละพี่น้องแมน
เพื่อนพ้องน้องพี่อยากไปร่วมแสดงความเสียใจเป็นครั้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะก็สามารถเดินทางไปตามที่พญาคำผานเพิ่นอ่านไปวังหันเนาะพญาเนาะ
แมน
นี่ล่ะพญาแล้วมือแรกนี่ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่ที่งานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดเรียกว่ามือถือไมค์ไฟสองหน้าข้างในถึงแม้ว่าสิมีความทุกข์มีหลายร้อยเรื่องราวในใจแต่ว่าหน้าที่บนเวทีก็ต้องเฮ็ดให้ดีที่สุด
แมน
เป็นตนาเห็นใจอยู่เด้พ่อใหญ่
แมน
อยู่ทางบ้านคุณยายก็ยัง เป็นจังสี่อยู่ แต่ว่าก็ต้องออกมาพบกับ FC แฟนคลับ ต้องออกมาทำการแสดงด้วยบริบทของผู้นำใจเกินร้อยเนาะเป็นผู้นำทีมต้องเข้มแข็งในใจจะอ่อนแอขนาดไหนก็ตาม แต่ว่าข้างนอกนี่ต้องเข้มแข็งให้ถึงที่สุด
แม่น
เห็นใจแล้วก็ส่งกำลังใจสำหรับคุณบอยศิริชัย
แม่นซึ่งบอยศิริชัยก็ออกมาโพสต์เมื่อ4
ค่ะ
วันที่แล้วก็โอ้ FC แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจกัน
ค่ะ ค่ะ
เต็มคอมเมนต์ไปเบิดพี่น้องจนว่าคอมเมนต์นี่ใหม่พี่น้องความคิดเห็นมือแรกนี่มากกว่า 11,600 กว่าครั้ง
โอ้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าผู้ใดติดตามก็เห็นว่าคุณยายสวยเนาะเพิ่นมีอาการบ่ค่อยสำบาย ซึ่งตอนนั้นกับคุณบอยศิริชัยก็ไปให้กำลังใจคุณยายของเพิ่นเห็นแล้วก็น้ำตาไหลน้ำเพิ่นพ่อใหญ่คุณบอยศิริชัยก็น้ำตาไหล คุณยายเพิ่นก็น้ำตาไหลจังซี่เนาะมีการส่งกำลังใจให้คุณยายนี่ล่ะพ่อตั้งแต่ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย เพิ่นเสียไปแล้ว เสียชีวิตไปแล้วจังซี่เนาะพ่อใหญ่เนาะหน้าที่ของลูกของเต้าของลูกของหลานที่ดีที่สุดเหตุใดก็คือทำหน้าที่ เป็นหน้าที่ครั้งสุดท้ายให้ดีที่สุดนั่นก็คือการจัดงานให้กับเพิ่นนี่ล่ะให้สมหน้าสมตาว่าซั่นเถาะพ่อใหญ่
ว่ากันว่างานนี้ก็จัดอย่างยิ่งใหญ่พี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งว่ากันว่าเฉพาะพวงหรีดนี่ เป็นพันๆพวง
อืม
แล้วก็ทางบอยศิริชัยก็ ส่วนที่เสียใจก็เสียใจแต่ว่าส่วนที่ว่ากันว่า
ค่ะ
มีกำลังใจขึ้นมากก็คือมี
ค่ะ
FC แฟนคลับมีพ่อๆแม่ๆมี ญาติสนิทมิตรสหายผู้รักผู้ใหญ่
ค่ะ
ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ
สร้างงานจัดงานอย่างยิ่งใหญ่พี่น้องเพื่อส่งคุณยายสวยไปสู่สวรรค์เทื่อสุดท้ายนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ากันว่าโอ้27ถึงวันที่3เนาะถือว่าบ่น้อยมื้อแต่แม่นบ้านเฮา
ค่ะ
ก็คือบ่หลายมื้อเพิ่นก็ประชุมเพลิงเด้แต่ว่างานนี้ก็ว่ากันว่า
เป็นงานใหญ่เนาะ
เป็นงานใหญ่พี่น้องซึ่ง
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็น ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นจังซี่ก็เป็นประธานพิธี
ค่ะ
ในครั้งนี้นำแล้วก็มีท่านสส
ค่ะ
แม่ร่วมไปถึงท่านสุทินคลังแสงบุตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ค่ะ ค่ะ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้าสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอแสดงความเสียใจไปกับครอบครัวของคุณบอยศิริชัยบ่ว่าสิเป็นแม่แตนเองก็ดีซึ่ง กะนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่าสัจธรรมที่สุดแล้วก็คือ เกิดแก่เจ็บ อ่ะสำหรับมื้อนี้จากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ